Challenge ใช้เงิน พันห้าร้อย บาท สามสิบ วัน วันที่ สิบสาม เปิดคลิปมาก็คือมาแพ็คของกันเลย วันนี้จีค่อนข้างจะยุ่งตั้งแต่เช้าเลยนะทุกคนนี้มีออเดอร์ทั้งน้ำพริกทั้งสติกเกอร์เลย
วัน
นี่ถ้าเกิดใครสั่งน้ำพริกจีก็จะแถมของน่ารักน่ารักแบบนี้ไปให้ด้วย ที่บอกว่ายุ่งวันนี้ก็คือจีต้องเคลียร์งานของจีแล้วก็ไปช่วยงานถ่ายภาพด้วย วันนี้เสียงจีจะค่อนข้างแหบนะทุกคน มาพากย์แล้วเสียงมันก็จะแปลกๆไปหน่อยนะ ตอนนี้จีก็ว้าร์ปมางานแต่งแล้วนะ นี่เด็กเอ็นวันนี้เขามารับ job ถ่ายวิดีโอ และมื้อกลางวันของเราก็จะเป็นอาหารโต๊ะจีน วันนี้จะกินดีหน่อยเพราะว่าเจ้าภาพให้มาหนึ่งโต๊ะเลย ปกติเราจะเป็นคนจ้างเด็กเอ็นใช่ไหมทุกคน แต่วันนี้เราโดนเด็กเอ็นจ้างมาช่วยงาน จีก็เลยเรียกค่าตัวเป็นหมูจุ่มหนึ่งชุดเลยทุกคนทุกคนหมูจุ่มบ้านเราอ่ะชุดร้อยสิบเก้าบาทพร้อมผักเลยนะ
เนี่ย
มันถูกมากแล้วก็คือกินสองคนอ่ะอิ่มเลย ที่เห็นไอ้เส้นเหลืองๆนั่นก็คือวุ้นเส้นนะทุกคน แต่จีตอกไข่ใส่ลงไป แล้วก็คลุกเคล้าให้ไข่มันเคลือบเส้นแบบนี้ แล้วก็นำไปต้มให้สุก โอ้โห มันอร่อยมันนัวไข่มากๆเลย แล้วยิ่งเอาไปจุ่มกับน้ำจิ้มแบบนี้บอกเลยว่าเด็ด เป็นสูตรที่จีทำประจำเวลาไปกินหมูจุ่มหมูกระทะเลย แนะนำให้ลองไปทำกันดูนะ บอกเลยว่าแซ่บ นานๆทีได้ออกมากินแบบนี้ก็สดชื่นเหมือนกันนะเนี่ย มาสรุปยอดกันดีกว่า วันนี้จีไม่ได้ใช้เงินเลย เหลือ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทเท่าเดิม